สิทอดปลาส้มสู่กินจ้ะตอนนี้ก็คือทอดเอ่อ เอาพริกแห้งมาทอด เพื่อที่จะกินกับกับปลาส้มที่เราสินำมาทอด อันนี้ทอด นี่ก็เป็นหอมที่เขาซอยไว้นะจ๊ะเอามา ทอดก่อนหอมหัวแดง ทอดหอม เจียวหอมให้มันหอม เพื่อเขาจะได้ไปโรยหน้า ส้มปลาที่เขาสินำมาทอด จะได้แซ่บๆหอมๆนะคะ จ้ะ หอมเขาก็เหลืองได้ที่แล้ว เป็นพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะได้ทอดส้มปลา ส้มปลาโตด้วยค่ะปลาตะเพียน ค่ะมาแล้วค่ะ ส้มปลาซอยอีสานก็ทอดสุกแล้ว ที่นี่หอม นี่นะคะ หอมแดงที่เขานำไปทอดเพื่อที่จะ มาโรย ความสวยงามแซ่บเนาะค่ะ พร้อมกับพริก แห้งที่เรานำไปทอดกินกับแกล้มค่ะ กินกับข้าวเหนียว ก็เป็น นี่จ้ามากิน ทอดส้มปลาทั้งสาวอีสาน สาวอีสานเฮ็ดสู่พี่น้องกินแล้ว มาแล้วจ้า มากินทอดส้มปลาโตรับกันแซ่บๆ